เสื้อเมื่อวานเลยค่ะที่น้องลิสได้ใส่ไปเที่ยวกับจีซูออนนี่นะทุกคน ตอนนี้ก็โซเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะ โอ้โห สมความเป็น Queen of Sold Out แล้วยัง so fast อีกต่างหากนะคะเนี่ย แล้วก็มีอีกหนึ่งไอเทมค่ะแหม่บอกตามตรงนะคะว่าไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะโซเอาไปด้วยนะ นั่นก็คือหมอนบนโซฟาจากแบรนด์ Hermes ในห้องของน้องลิสค่ะ ส่วนเรื่องราคาก็เบาๆนะคะ 18,000 เท่านั้นเอง ประหนึ่งว่าคุณพี่เขาจ้องกันอยู่เลยนะคะเนี่ยว่าในไลฟ์มีไอเทมไหนที่น้องใช้หรือว่าน้องใส่บ้าง ส่วนสำหรับเสื้อตัวนี้ที่น้องใส่เนี่ยทางเจ้าของแบรนด์นะคะ ถึงขนาดดีใจมากๆ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง VOGUE ไว้เลยว่า เขาดีใจมากเลยที่เห็นแฟชั่นไอคอนอย่างน้อง LISA สวมเสื้อ Day Tripper ของพวกเขานะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยไม่รู้เลยว่า LISA ได้เลือกเสื้อของทางแบรนด์มาใส่ ทางแบรนด์เซอร์ไพรส์มากๆเลยที่เธอเป็นลูกค้าค่ะ ก็เรียกได้ว่าเสื้อตัวนี้ก็ราคาประมาณ 3,900 นะคะ น้อง LISA ก็ทำโซเอาไปเรียบร้อยแล้วอย่างรวดเร็วอีกเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าฮอตจริงอะไรจริงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะทางด้านผู้ติดตามทาง IG ของน้องก็กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะคะ 50 ล้าน follower แล้วนะคะทุกคน แน่นอนค่ะว่าคืนนี้เราได้ฉลองร่วมกันแน่ๆ ยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าที่ 50 ล้าน เพื่อฉลอง 50 ล้านผู้ติดตามทาง Instagram กันนะคะ